รู้เพื่อนโตขึ้นอยากเป็นอะไร
ไม่รู้เลยว่ะน่าจะเป็นแค่พนักงานเงินเดือนทั่วไปมีมาทำงานแบบว่ามีเงินเดือนแล้วทำหากินได้เยอะพอแล้วมั้ง แล้วกันอยากเป็นอะไรนะ
เป็นประธานบริษัท
ทำไมอยากเป็นประธานบริษัทวะ
อยากรวยอ่ะ
เอ้าครู
ว่าไง
เนี่ยกูมีอะไรจะเสนอว่ะ
อะไรวะ
คือช่วงเนี้ยกูจะเปิดบริษัทอะทำโปรเจกต์เปิดบริษัทเงี้ยสนใจมาร่วมงานกูไหม
ไม่เอาอ่ะเพราะว่า กูกลัวความเสี่ยงเรื่องเงินอะไรเงี้ยถ้าแบบบริษัทล้มละลายก็เป็นหนี้เป็นสินอะไรเงิน กลัวความเสี่ยง
จะได้ป่ะไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวลองชวนในการดู
เดี๋ยวเพื่อน
เอากันเพื่อน
ทำไมเพื่อน
เออคือกูจะเปิดบริษัทว่ะสนใจมาร่วมงานกูไหม
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
เอาดิเพื่อน
ดีลอะไรเงี้ย
เฮ้ยถึงเวลาแล้ววะ
อันนี้ครับหัวหน้าครับช่วยเซ็นเอกสารนี้ให้หน่อย คุณบัวครับช่วยแจ้งงานตรงนี้ให้ผมหน่อยนะครับ
เอา เฮ้ยใช่ครูเนี่ยโอ้โหไม่ได้เจอกันตั้งสิบสามปีเป็นไงบ้างเพื่อน
โอ้ ใช่เพื่อนใช่เพื่อนเราเราปูนี้กันใช่ไหม
ใช่เพื่อน
ไงบ้างทีนี้สบายดีไหม
สบายดีเพื่อน แล้วเพื่อนอ่ะ
โอ้ทำงานช่วงนี้ มีงานเยอะมากเลยเพื่อนปวดหัวมากเลย เขาสั่งงานโปรเจกต์ใหม่เยอะไปหมดเลย
ไหวเพื่อนไปกินข้าวกัน
จากคลิปวิดีโอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสำนวน ได้เสียเป็นเสีย หมายถึง เมื่อตัดสินใจลงมือทำแล้วก็ยอมรับผลลัพธ์ทุกอย่าง ไม่ว่าจะได้หรือเสีย ไม่ถอย ไม่ลังเล ใช้กับลักษณะคนที่กล้าได้กล้าเสีย ใจเด็ด ตัดสินใจแน่วแน่ เช่นคนในคลิปนะครับ คนที่เขาใส่แว่น เขา ตัดสินใจลงทุนกับบริษัท โดยที่ไม่ลังเล ก็คือ เขาแบบตัดสินใจแน่วแน่มาก ครับ